เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Brawl Stars กันนะครับ ก็สำหรับใน part นี้นะ พี่จะมาเล่นหุ่นยนต์ตะลุมบอนโดยใช้เพียงแจ็คกี้นะครับ ตัวเดียว พี่จะไม่ใช้ตัวอื่นเลยนะ แต่ว่ามาดูกันว่าถ้าพี่ใช้แจ็คกี้เนี่ยในทุกๆรอบอะมาดูกันว่าพี่จะไปถึงได้รอบไหนนะครับ ทุกคนก็คอมเมนต์มาด้วยก็ได้นะว่าแบบพี่จะไปถึงโหมดไหนนะครับ มาเริ่มกันเลย อันนี้เป็น เริ่มจากโหมดปานกลางนะครับ มา ได้เวลาไป ออกผจญภัยนะในแบบนี้พี่ไม่เคยเฝ้าบ้านนะครับในแบบนี้ พี่ก็จะ เดินออกมาเดินเล่นตลอดนะไม่เคยเฝ้าเลย ก็จะออกมาเหมือนแบบลาดตระเวนอะว่ามีหุ่นยนต์ตัวไหนมาไหม ออกมาเดินลาดตระเวน มา เรียบร้อย เดินลาดตระเวนนะ พี่ต้องเดินลาดตระเวนตลอด มาดูกันว่าเราจะเจอกับอะไร นี่พี่ตีไปแค่ตัวเดียวเองนะ แล้วตอนนี้พี่มีสเปรย์ใหม่มาด้วยเนาะแต่ว่าอันนี้พี่ไม่ได้เอาลงคลิปนะเพราะว่า คือเดี๋ยว ที่พี่ไปฟาร์มสเปรย์ใหม่มาเนี่ยพี่ไม่ได้เอาลงคลิปเพราะว่าพี่รู้สึกว่า พี่สู้โคตรยากเลยแต่ละคนที่มาพี่ตียากมากนะ มาครับตอนนี้บอสก็เกิดแล้วนะเดี๋ยวเราจะ ตีบอสกัน มาครับโอ้ เลือดเลือดเลือด โอเคครับชนะแล้วนะ มาเดี๋ยวเราก็จะ ตอนนี้นะเดี๋ยวพี่จะเฝ้าบ้านอย่างเดียวเลยนะครับเดินอยู่แค่ตรงนี้แหละมาครับล่อมา ทีเดียวตาย 2,400 ป้อมนี้นะทำให้การโจมตีของพี่มัน damage มันเพิ่มขึ้น พี่รู้สึกดีใจมากๆได้เวลากำจัดผู้บุกรุก นี่ combo กับ8 บิตได้ดีสุดๆนะ ดูดมาแล้วก็เจาะ เหมือนนิตาออกลาดตระเวนแทนพี่แล้วนะ มากด skill เล่นกันเลยดีกว่า เอาจริงอ่ะพี่ไม่มีอีก skill หนึ่งอีก skill หนึ่งมันจะ combo ได้ดีกว่านะเพราะว่าอีก skill หนึ่งเท่าที่พี่ดูมามันจะสร้างกำแพงนะ แล้วคือกำแพงอ่ะมันจะสามารถกั้นพวก bot ได้ไง ถ้าสมมุติพี่กั้นแบบกั้นทุกทางเลยอะไรเงี้ย พี่จะ ฝั่งนู้นมันจะเข้าไม่ได้แต่ว่าพี่สร้างได้แค่3ทาง แต่ว่าอันนี้ก็ ไม่ได้เลย เพราะว่าพี่ไม่มี แต่ทุกคนนะ ไม่ต้องห่วงนะ พี่ยังไม่ทิ้ง100กล่องนะตอนนี้พี่ก็ได้ไปประมาณ กี่กล่องแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ พี่ได้ไปประมาณ 60-70 กล่องแล้วนะ ประมาณนั้นนะ ได้ 60-70 กล่องแล้ว ขาดแค่ไม่กี่กล่อง พี่ก็จะ ได้แล้วนะ ได้100 กล่องนะครับ แล้วพี่ก็จะทำ100 กล่อง EP 4 นะครับ พี่อยากรู้มากเลยว่า100 กล่อง EP 4 พี่จะได้2ตัวหรือเปล่า เพราะว่า มันมีตัวละครใหม่เข้ามาด้วยนะครับ โอเค รู้เหมือนจะมีคนอยู่ใน ความลำบากเราจะต้องไปช่วย ไปช่วยเฉยเลย เราต้องไปช่วยเขา เฮ้ย บอสเกิดแล้วทุกคนมา เดี๋ยวเราไปสู้กับบอสกันเลยดีกว่านะครับ บอสน่าจะค่อยๆอัพระดับขั้นไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้พี่ถึงระดับยากเนอะ บอสมันก็จะแบบ ไม่ได้เก่งมากนะ แต่ว่าถ้าไปพวกระดับต่อไปอะไรเงี้ย บอสจะเป็นสีแดงแล้ว บอสมันจะเก่งมากนะครับ ไป เดี๋ยวเรากลับไปที่ฐานกันเลยดีกว่านะ โอเคครับ พี่จะยืนเฝ้าอยู่ตรงนี้แหละครับ เฮ้ย นิตาโดนโจมตี เราจะต้องไปช่วยนิตา เอาเดี๋ยว โอเค โอเค พี่ช่วยตัวเองดีกว่า เพราะเมื่อกี้ โดนต่อยก็เจ็บเหมือนกัน ลุยเลยหมีน้อย เรามาช่วยแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ด้านบนถูกโจมตีนะ คืออันเนี้ย ไอแมปแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติ เนี่ย ถ้ากล่องตรงกลางตรงนี้แตกนะครับ เลือด 30,000 อ่ะ ถ้ามันแตกนะ พี่แพ้นะครับ อันนี้คือในหุ่นยนต์ตะลุมบอลนะ มันเป็นกฎ ของในหุ่นยนต์นะ นะครับ กด skill เล่นเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรทำแล้ว โอเค นะครับ กลับมาที่บ้าน โอเคนะ ก็จบไปแล้วสำหรับเกมที่2นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวมันบั๊กเหรอ มันไม่เด้งขึ้นนะว่าพี่ชนะ โอเคครับ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพี่ก็จะเล่นกับ8บิตไปนะ มา อ้าว 8บิตออกไปแล้ว เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนพี่ได้เท่าไหร่ 100 เดียว ทำไม100 เดียวอ่ะ มันบั๊กครับ มันบั๊ก โอ้โห โอเคทุกคนก็ตอนนี้พี่มีถ้วย ถึงประมาณ 67 แล้วนะครับ ขาดอีกแค่ไม่กี่ถ้วยเนาะก็ จะได้ครบ100 กล่องแล้วนะ ขาดอีก33 ถ้วย พี่ก็จะพยายามฟาร์มนะ ให้มันก่อนจบฤดูกาลนี้ เพราะว่าฤดูกาลนี้พี่ว่ามันน่าจะ มันไม่ใกล้แล้วอีก40 กว่าวัน แต่ว่าพี่ต้องรีบฟาร์มหน่อย เพราะว่าถ้าพี่ไม่รีบเนี่ย เดี๋ยว คนดู เดี๋ยวช่องมันร้าง เอาง่ายๆ เดี๋ยวช่องมันร้าง ก็ สำหรับในทุกๆ part นะที่พี่ทำ พี่บอกเลยนะว่ามันเป็น ส่วนใหญ่อะพี่เห็นนะทุกคนชอบดูพวก Brawl Stars กับ Roblox พี่ก็เลยกะว่าจะทำพวก Brawl Stars กับ Roblox ให้เยอะๆนะครับส่วนโปเกมอนเนี่ยพี่จะทำแค่ เอาลงแค่2วันนะครับเอาเป็น2วันต่ออาทิตย์หนึ่งนะครับประมาณนั้น ไม่ก็1วันต่อ1อาทิตย์นะเพราะว่าพี่เห็นว่ายอดวิวมันน้อยมากอะ แต่พี่อยากทำให้มันจบนะเพราะว่า พี่ชอบโปเกมอนไง แล้ว โอ้เดี๋ยว พี่ว่าพี่เล่าต่อไม่ได้นะเริ่มยุ่งยากแล้วครับมันเริ่มยุ่งยากแล้ว เนี่ยครับทุกคนเมื่อกี้นะมันบุกมาหลายทางมากเลยนะตั้ง3ตัวเนอะแล้วโคไปไหนเอาโคตายเหรอ เรียบร้อยโคตายนะ โอเคครับตอนนี้เราก็จะให้โรซ่าตีไปด้วยนะพี่ก็ตีไปด้วย โอเค ก็ ให้ถ้าให้พี่เล่าต่อเลยนะพี่บอกเลยนะว่าเกมมันจะยืดเยื้อมากๆนะเพราะว่าถ้าพี่เล่าเนี่ยพี่จะเล่านานมากนะครับ แล้วล็อก7แล้วโอ้ไม่นะ มานี่สิมานี่มานี่ no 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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นเย็น no พี่จะไม่โอ้ยโอ้ย ไม่รอด โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวพี่ขอเล่าต่อนะที่พี่ชอบโปเกมอนนะพี่เล่น เอาง่ายๆนะพี่ดูโปเกมอนมา ตั้งแต่ นานมากแล้วประมาณ6ปีได้แล้วนะที่พี่ดูโปเกมอนมานะ มันเป็นสิ่งที่พี่ชอบมาก ไม่นะ โอ้เกือบแพ้ เกือบแพ้โอเคครับรอด ที่พี่ชอบโปเกมอนนะพี่ดูมา ตั้งแต่6ปีที่แล้วนะทุกคนคิดดูนะ6ปีจนถึงตอนนี้พี่ยังชอบอยู่เลย โอเคครับก็ พี่ก็กะว่าจะให้ story โปเกมอน Black เนี่ยมันจบนะครับแบบจบแบบดีๆนะไม่ใช่แบบจบเละๆเหมือนโปเกมอน The Last Fire Red นะ เพราะโปเกมอน Black มันเป็นอะไรที่มันซับซ้อนต้องไปทำอะไรอย่างอีก นะครับ โอเค ถ้างั้นเรากลับมาเข้าประเด็นในเกม Brawl Stars นะมา โอเค ก็สำหรับใครนะที่อยากเล่นแจ็คกี้ในโหมดนี้นะให้ทุกคนพยายามตี พวกศัตรูให้ได้มากที่สุดนะ อันนี้พี่แนะนำเฉยๆนะเพราะว่า ถ้าตีเยอะๆเนี่ยมันจะได้ท่าไม้ตายใช่ไหมแล้วเอาท่าไม้ตายไปใช้กับบอสครับแบบสมมติบอสจะใช้ท่าไม้ตายยิงป้อมอะไรเงี้ยเราก็ดูดบอสมา แล้วบอสก็จะยิงป้อมไม่ได้นะ โอเค แล้วทุกคนไม่ต้องอิจฉาพี่นะในเรื่อง Brawl Stars พี่เกลือมาจนเค็มปิดเลยนะไม่ พี่ไม่เคยไม่เกลือนะในเกม Brawl Stars เนี่ย โอเค ถ้าพี่ไม่เกลือนะ พี่คงได้ Legendary ครบทุกตัวแล้ว เพราะตอนนี้พี่มีแค่ตัวเดียวเอง สไปนะ โอเค เราจะตีบอสไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวพี่จะล่อบอสแล้วก็ตีให้ได้มากที่สุดด้วย Help me help me เฮือจุก แล้วลอก6แล้วนะ ถ้าผ่านจากระลอก5ไปบอสจะเดินเร็วขึ้นนะ เดินเร็วขึ้นมากเลย โอ้โอ้โอ้ไม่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  ไม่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  เออ พี่ทำอะไรลงไปเนี่ย โอ้ ทุกคนครับมาดูกันนะว่าในรอบนี้ป้อมปราการของพี่นะยังจะรอดอยู่หรือไม่พี่ว่าไม่แล้วล่ะ อย่าทำลายป้อมไม่ ไม่อย่าทำลายอย่าทำลาย เออ อย่าโรซ่าโรซ่าต่อยมันต่อยมันโรซ่าต่อยมันต่อยมัน โรซ่าป้องกันบ้านให้ได้มากที่สุดโรซ่า โรซ่าโรซ่าโรซ่ากันมาแล้วโรซ่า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  อย่า เหลือ1,000 1,000 1,000เท่านั้น มีแค่1,000 1,000 yes yes <laughs> 2% เพียง 2% อันนี้นะเป็นการท้าทายอันสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นครั้งอันสุดท้ายแล้วเนอะเพราะว่ามันโหมดสุดท้ายแล้วโหมดบ้าคลั่งครับ อันนี้ พี่ว่าแจ็คกี้พี่ไม่ไหว ทุกคนคิดว่าไหวไหม โอ้โห จะเจ๊งไหมเนี่ย โหมดบ้าคลั่ง โหมดบ้าคลั่งนะบอสจะเป็นสีเหลืองเนอะ อันนี้บอสมันจะเป็นสีเหลืองแล้วคือเลือด มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ damage ตอนต่อยจะแรงขึ้นนะมันจะเป็นแบบนี้นะทุกครั้งที่อัพระดับขั้นนะครับ แต่ว่าเท่าที่พี่เห็นนะบอสมันจะไม่มีขั้นที่สิ้นสุดนะแต่ว่าอันนี้พี่จะเอาแค่ขั้นตรงนี้นะเพราะพี่ว่าพี่ก็ไม่ไหวแล้วนะ มา โอเคครับเดี๋ยวพี่จะเฝ้าบ้านนะรอบนี้ พี่จะไม่ออกจากบ้านแล้วนะแล้วก็พี่ขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับการเล่นตรงนี้นะในตอนแรกนะทุกคนพยายามอย่าให้ป้อมทุกคนเลือดลดนะครับอันนี้พี่ขอแนะนำเป็นกรณีพิเศษเลยนะถ้าเลือดลดแล้วไปโหมดบ้าคลั่งตอนสุดท้ายเนี่ยเละนะครับ มันจะเละเลย เพราะว่าเลือดหายไปแค่อ่ะสมมุติเลือดหายไป1,000อ่ะจาก40,000ก็เหลือ3,900ใช่ไหม มันรู้สึกว่ามันจะเสียของหลายๆอย่างเลยแบบ สมมุติเลือดมันควรจะเหลือ1,000อะไรเงี้ยป้อมก็แตกประมาณนั้นนะ แล้วตอนนี้พี่ก็มีเจสซี่อยู่ในทีมถึง2ตัวกันเลยทีเดียว ภูมิใจแล้ว มาได้เวลามาตีบอส บอสยังไม่เป็นขั้นเหลืองเลย ถ้าบอสขั้นเหลืองมันต้องเป็นบ้าขั้น2นะ ตอนนี้นะพี่ก็จะพยายามล่อให้ได้มากที่สุดนะเพื่อพวกพ้องของพี่นั่นเอง Help me please help me ดูด yes พี่รอดนะครับพี่รอดเพราะเพื่อนพี่เลยครับเจสซี่สองคนนะ โอ้เดี๋ยวป้อมปืนยิง โอเคนะเจสซี่นะครับช่วยเอาไว้นะมีถึง2คนทุกคนดูดิไอตัวยิงปืนอ่ะปกติ damage มันเบามากเลยนะมันยิงพี่เข้า 1,700 นะทุกคน ถ้าแบบมีประมาณสัก4ตัวอะไรเงี้ย แบบ3ตัวยิง2ทีพี่ก็ตายแล้วอ่ะเนี่ยโหต่อยที730พี่ว่าไม่ไหวครับถ้าพี่ไม่เจอเจสซี่สองตัวนี้พี่ไม่ไหวเนี่ย แล้ว ทุกครั้งนะที่เล่นพวกโหมดพวกนี้นะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคือเพื่อนนะถ้าเพื่อนแย่ก็ผ่านไม่ได้ครับทุกคนอย่าหัวร้อนกับเกมนี้นะ โอเค เราชนะนะครับ โอ้ชนะแล้วชนะโหมดบ้าคลั่งแล้วนะครับมา เฮ้ยพี่ท้าทายหน่อยดีกว่า ทุกคนจะถามพี่ท้าทายอะไรครับพี่จะท้าทายโหมดบ้าคลั่ง2ครับมาดูกันว่าโหมดบ้าคลั่ง2อ่ะพี่จะชนะได้ไหมด้วยเจสซี่เอ้ยไม่ใช่ด้วยแจ็คกี้ ด้วยแจ็คกี้นะมาดูกันว่าพี่จะชนะได้ไหม ถ้าพี่ชนะได้ก็ดีแต่ถ้าพี่ชนะไม่ได้ก็ จบคลิปแค่นี้เนี่ย ในโหมดบ้าคลั่ง2นะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีคนเล่นนะเพราะว่ามัน quest มันจบแล้วนะก็จะไปทำ quest อื่นไปฟาร์มถ้วยไปทำอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าอันนี้พี่จะลองมาท้าทายดู โอเคครับ เพื่อนเรามีศัตรูมี8บิตนะครับแล้วก็มีพี่ก็คือแจ็คกี้นะ โอ้โหมีเพื่อนยกธงขาวเลยเหรอ อย่ายกเพื่อนอย่ายก เอ๊ะเดี๋ยวทำไมโหมดบ้าคลั่ง2มัน ตอนระลอกแรกมันเป็นแบบนี้เหรอ ทุกคนจำระลอกแรกตอนโหมดยากได้ไหมมันมีแค่ตัวเดียวมาเองนะแต่ว่าโหมดเนี้ยครับมันมีหลายตัวมาเลยนะอันนี้แค่ระลอก3มีตั้ง4ตัวตอนนู้นระลอก3มีประมาณกี่ตัวครับมี 2-3 ตัวเองเนี่ย อันนี้ระลอกอะไรละระลอก4ป่ะระลอก4มันมีตัววิ่งเร็วมาด้วยนะปกติไม่มีนะ ระลอก4มีตัววิ่งเร็วมาแต่เป็นสีม่วงเนี่ย ทุกคนดูดิมันยังไม่ขึ้นระลอกเลยนะทุกคนมันยังไม่ขึ้นระลอกที่เท่าไหร่เลยเนี่ย ดูโอ้โหโอ้ no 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 อย่าให้ฐานเลือดลด no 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 โอ้โห ตายเลี้ยวตายเลี้ยวตายเลี้ยว มันมาแล้ว พี่ห้ามออกห่างจากบอสมากไป แต่พี่ก็จะตายเอาเนี่ย จะตายเอาตายเอาเลยครับเนี่ย อย่า นะ อย่านะ เรียบร้อยครับ พี่จะแพ้เหรอเนี่ยแล้วลอก7แล้วลอก7ไวมากทุกคนลอก7ไวมากอ่ะ โอ้ไม่นะไม่การให้ได้มากสุดมากสุดมากสุดอ้อ ทุกคนครับมากสุดนะในโหมดบ้าคลั่ง2เหลือ26วินะอันนี้พี่กันมากสุดแล้วนะเรียบร้อยครับ ในที่สุดนะก็รู้แล้วว่าพี่มาแพ้ตรงไหนนะคือบ้าคลั่ง2นั่นเอง อันนี้คือแพ้ราบคาบเลย นะโอเคครับทุกคน อันนี้พี่ขอ แนะนำเป็นกฎข้อสุดท้ายสำหรับการจะเล่นหุ่นยนต์ตะลุมบอนนะ นั่นก็คืออย่าเอาตัวตีเดี่ยวๆมาครับเช่นเลยนะเช่นพวกโคอะไรเงี้ยถึงมันตีบ่อยก็จริงนะเลือดก็น้อยนะ damage แรงแต่ว่าถ้าตีตัวเดียวยังไงก็ไม่ชนะครับพี่เลยแนะนำให้เอาตัวหมู่มานะตัวหมู่จะดีที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าเอาพวกตัวตีแรงๆมาอะเช่นโค8บิตอะไรเงี้ย ก็จะดีหน่อยแต่ว่าถ้าเอาพวกศัตรูมาอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยดีเพราะว่า มันตีตัวเดียวถ้าไม่ตายก็ไม่ได้แรงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับผม